สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาอธิบายในเรื่องของอาการแดดเผานะคะ อาการแดดเผาเกิดจากแดดที่ร้อนแรงสาดส่องลงมาที่ใบทุเรียนของเรานะคะ จะพบมากในช่วงของฤดูแล้งแล้วก็แดดจัดนะคะ โดยส่วนมากจะพบในด้านใบของทุเรียนที่อยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ เพราะว่าจะเจอแสงแดดต่อวันเนี่ยนานมากๆ การป้องกันจะดีกว่าการรักษานะคะ โดยเราสามารถที่จะป้องกันตั้งแต่ปลายเดือนธันวาจนถึงช่วงเดือนมกรานะคะ โดยการที่ทำให้ใบเขียวแล้วก็ใบหนาแล้วก็เพิ่มอาหารที่ทำให้ใบของเราเนี่ยลดการคายน้ำแล้วก็เคลือบใบได้นะคะ โดยอาการเริ่มแรกของแดดเผานะคะ ก็จะเริ่มที่ท้องใบมีอาการเหลืองซีด แล้วก็ต่อมาสักพักหนึ่งก็จะมีรอยไหม้ตรงบริเวณท้องใบนะคะ สารเสริมที่แนะนำนะคะก็จะเป็นพวกซิลิก้าแล้วก็ natural oil หรือว่า oil ที่สกัดจากพืชธรรมชาตินะคะ แล้วก็อีกอย่างที่ใช้ได้ก็คือพวกสารไคโตซานค่ะ พวกนี้จะช่วยลดการคายน้ำทำให้ใบหนาขึ้น แล้วก็เคลือบผิวใบค่ะ ลองหามาใช้กันนะคะ